วันนี้นะคะ มาเที่ยวในเมืองค่ะ ใจกลางของกรุงสตอกโฮล์มนะคะ บรรยากาศค่ะ ผู้คนก็เดินไปเดินมานะคะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งค่ะ แต่มองดูมีเมฆหมอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ผู้คนก็พากันเดินไปเดินมาค่ะ ไม่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ ส่วนน้อยที่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ตอนนี้ก็มีการเริ่มประดับประดาไฟแสงสีเพื่อต้อนรับคริสต์มาสนะคะ บรรยากาศบริเวณด้านข้างนี้ค่ะ ไฟกระพริบระยิบระยับเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ บนท้องฟ้าก็มีเมฆหมอกค่ะ ผู้คนเดินไปเดินมาจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลาค่ะ อากาศมีแต่ความหนาวกับความเย็นนะคะ ผู้คนพากันเริ่มสวมใส่เสื้อผ้าแขนยาวกันแล้วนะคะผู้คนนะคะ ไม่ค่อยปิดหน้ากากกันเลยนะคะ ไม่ใส่หน้ากากไม่พากันกลัวเลยนะคะ อยู่ประเทศสวีเดนมันต้องรักษาสุขภาพตัวเองค่ะ มันต้องสวมหน้ากากอนามัยอย่างนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศค่ะนะคะผู้คนนะคะ เดินไปเดินมาค่ะ ไม่สวมหน้ากากอนามัยกันเลยนะคะ อยู่นี่เราต้องรักษาสุขภาพตัวเองค่ะบรรยากาศนะคะ อากาศปลอดโปร่งค่ะ อากาศหนาวนะคะ บรรยากาศมีแต่ความหนาวค่ะ หนาวมากๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นร้านขายฮอทดอกนะคะ ผู้คนยืนรอคิวซื้อฮอทดอกค่ะ บรรยากาศนะคะ ผู้คนไม่พากัน ปิดหน้ากากเลยนะคะ ไม่สวมใส่ หน้ากากอนามัยกันเลยค่ะ ไม่กลัวไม่กลัวแม้แต่โควิดจะมาระบาดเลยนะคะ ผู้คนยังพากันเดินไปมา จับจ่ายใช้สอยแบบสะดวกสบายเลยค่ะ ประเทศนี้เป็นประเทศที่เปิดค่ะ เปิดเผยค่ะ ตอนนี้ค่ะ รอไฟแดงค่ะ นี่ไฟเขียวขึ้นแล้วค่ะ เดินได้แล้ว ตอนนี้จะไป ร้านไทยนะคะ เพื่อไปซื้ออาหารไทยค่ะ จะเดินไปที่ร้านไทยนะคะ ตอนนี้ค่ะ นะคะ ผู้คนค่ะ พากันสวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวค่ะ บริเวณด้านข้างก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ อ่านะคะ นี่คือ ร้านทองนะคะ กูลฟีนค่ะ นี่ร้านทองค่ะ ผู้คนนะคะ พากัน เดินจับจ่ายใช้สอยค่ะ นี่เป็นร้านอินเดียค่ะ โอ้โห ผู้คน รอคิวค่ะ เพื่อจะซื้อของนะคะ ตอนนี้ค่ะ คิวยาวเหยียดเลยนะคะ จะซื้อของขวัญใส่วันคริสต์มาสค่ะ ผู้คนรอคิวเยอะมากเลยค่ะ โอ้ รอคิวเยอะเลยนะคะ มีการกั้นคิวด้วยค่ะ รอคิวค่ะ เพื่อเข้าไปซื้อของค่ะ เป็นของขวัญนะคะ ที่พากันรอคิวนี่ค่ะ ยืนรอคิวค่ะ เต็มเลยค่ะ ค่ะ โอ้ผู้คนจับจ่ายใช้สอยกัน ใหญ่เลยค่ะ บ้านนี้เมืองนี้ ค่ะ อากาศหนาวแล้วนะจ๊ะตอนนี้ค่ะ อากาศเริ่มหนาวค่ะ อากาศเริ่มหนาวค่ะ มีแต่ความหนาวกับความเย็นนะคะ ผู้คนพากันสวมเสื้อผ้าหนาๆเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ นี่ ผู้คนนะคะ ตรงนี้จะไปร้านไทยค่ะ จะไปซื้ออาหารไทยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ทางเดินไปค่ะ ผู้คนไม่ยอมเลยนะคะ ไม่ยอมใส่หน้ากากเลยค่ะ แต่ตัวเองก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ เขาไม่ใส่หน้ากากแต่เราก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเราเองค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยก่อนค่ะ ไม่ได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ ทั้งหนาวทั้งเย็นนะคะ เสื้อผ้าก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆค่ะ อากาศปลอดโปร่งค่ะ แต่ก็มีแต่ความหนาวกับความเย็นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นร้านขายพวกอาหารนะคะ ทั้งดอกไม้ด้วยค่ะ เดินไปค่ะจะไปร้านไทยนะคะ เพื่อไปซื้ออาหารไทยค่ะ บรรยากาศค่ะ ร้านขายดอกไม้ค่ะ ทั้งหนาวทั้งเย็นนะคะ ไปร้านไทยค่ะ อ่ารอข้ามถนนนะคะ ต้องดูกันค่ะ ดูกฎจราจรก่อนมีรถมาไหม อ่า ตอนนี้ข้ามถนนแล้วค่ะ ตรงนี้ไม่มีทางม้าลายค่ะ ไม่มีที่กดค่ะ กำลังจะเดินไปร้านไทยค่ะ จะไปซื้ออาหารไทยค่ะ อยู่ที่ร้านไทยนะคะ ค่ะ เดินไปค่ะ ไปซื้ออาหารไทยนะคะ เมื่อก่อนด้านข้างนี้นะคะ เป็นร้านสวัสดีค่ะ ตอนนี้รื้อค่ะ อืม กำลังจะไปร้านไทยนะคะ ไปซื้ออาหารไทยค่ะ อ่ากำลังเดินไปค่ะ จะไปซื้ออาหารไทยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นร้านขายยาค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ใจกลางเมืองสตอกโฮล์มค่ะ ข้างหน้าค่ะ นี้ทาง มาลายค่ะ ข้ามเพื่อจะไปร้านไทยค่ะ ข้ามถนนกันค่ะ ร้านไทยอยู่ตรงนี้นะคะ ร้านออเซียนค่ะ ขายอาหารไทยค่ะ นี่ค่ะ ร้านอาหารไทยค่ะ แต่มาซื้ออาหารไทยนะคะ มาถึงแล้วค่ะ อ๋อตอนนี้ ขอซื้อของก่อนนะคะแค่นี้ก่อนค่ะ